ทีนี้เดี๋ยวในวันนี้นะคะ ในวันนี้นะคะนักเรียนชั้นป 2/1 นะคะเราจะมาฝึกการอ่านนะคะคำที่ มีเสียงอะแต่ไม่มีรูปอะนะคะเขาเรียกว่าอะครึ่งเสียงหรือคำที่ไม่ประวิสัชนีนะคะ ในรอบแรกนะคะคุณครูนี้จะให้เด็กๆจะพาเด็กๆอ่านก่อนหนึ่งรอบ นะคะในรอบที่สองนะคะ รอบที่สองคุณครูนี้จะให้เราอ่านเองระหว่างที่เพื่อนอ่านนะคะจะให้เราทำงานในแบบฝึกทักษะหน้าที่51เข้าใจไหมคะ โอเคค่ะในรอบแรกนะคะเราจะมาอ่านไป พร้อมๆกันนะคะดูนะคะ เด็กๆช่วงนี้สามารถเปิดไมค์ได้นะคะอ่านพร้อมกันนะคะ คำที่เดี๋ยวคุณนี่ขีดเส้นใต้ก่อนนะเพื่อที่จะให้เพื่อนคนไหนที่ยังอ่านได้ไม่เก่งนะคะได้อ่านตามก่อนนะ รอบที่หนึ่งอ่านตามคุณนี่ก่อนนะคะขบวน
ขบวน
ขนม
ขนม
อร่อย
อร่อย
สลับ
สลับ
สนุก
สนุก
แสดง
แสดง
น้ำ
สนาม
ตลาด
ตลาด
ขยะ
ขยะ
ขยาย
ขยาย
ฉลอง
ฉลอง
ฉลาด
ฉลาด
ทีนี้เด็กๆสังเกตหน้าจอนะคะคำที่อยู่บนหน้าจอคำไหนหายไปให้อ่านคำนั้นเข้าใจไหมคะ
ค่ะ
ทีนี้เริ่มนะคะคำที่หนึ่ง
อร่อย
อร่อยเยี่ยมมากนะคะคุณครูนี่จะไม่เรียงคำนะคะคำที่สอง
ขยะ
เยี่ยมมากคำที่สาม
ขบวน
ขบวนคำที่สี่
สลา
สลับคำที่ห้า
สลาก
คำที่หก
แสดง
คำที่เจ็ด
สนุก
คำที่แปด
ฉลาด
ตลาดคำที่เก้า
ตลาด
คำที่สิบ
ขยาย
11
สนาม
สนาม12
ขนม
ขนมอีกหนึ่งครั้งนะคะรอบสุดท้ายรอบที่3เด็กๆอ่านเองคนนี้ไม่อ่านให้นะคะไล่เรียงแถวเลยค่ะเริ่มค่ะ
ขบ
ขบวน
ว น
ขน
ขน
ม
ม
อร่อย
อร่อย
ฉลาด
ส
สนุก
นุ
แสด
ก
ง
แสด
าม
สนาม
ขยะ
ตลา ด
ขยาย
ข ยะ
ฉลอง
ขยะ
ฉลาด
ฉลอง
ฉลอง
สอง
ฉลาด
โอเคค่ะเยี่ยมมากนะคะเด็กๆเก่งมากเลยทีนี้ถ้าให้อ่านทีละคนนี้พร้อมไหม
พร้อมมาก
พร้อมมากนะคะโอเคนะคะเดี๋ยวจะให้อ่านหน้านี้ทีละคนนะคะทีนี้ระหว่างที่เพื่อนอ่านนะคะคุณครูนี้จะให้เด็กๆทำงานในแบบฝึกทักษะรอเพื่อน รอแป๊บหนึ่งนะคะ หน้าที่51ทำหรือยัง
51ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วค่ะ
เราทำเฉพาะข้อที่10ใช่ไหม เราได้ทำ
ทำหมดแล้วค่ะ
หัวข้อที่11
เราได้ทำแต่ข้อที่ 10ใช่ไหม
11หนูทำแล้ว
11
11 ทำหรือยัง
ใช่ค่ะ 11ทำแล้ว ทำแล้วค่ะ
ทำแล้วค่ะ
คุณครูนี่สั่งให้ทำข้อที่11แล้วเหรอ มาจนถึงหน้า52เสร็จหมดหรือยังคะ
ยังครับ
ผมยังไม่ถึงหน้า52หน้า52ผมยังไม่ทำ
ตอนนี้เราคุยกันก่อนหน้า51ตรงแต่งประโยคใครทำแล้ว
ผมค่ะ
หนูค่ะ
หนูค่ะ
มีคนทำแล้วทีนี้ข้อ11ใหญ่คัดลายมือมีใครทำแล้ว
หนูค่ะ
หนูค่ะ
ผมครับทำแล้ว
ข้อหน้า51ข้อ11นี้มันเลยไปถึงหน้า52ทำแล้วหรือยังคะ
52ยังสองทำแล้วค่ะ
52 ทำแล้ว
ผมยังไม่ทำ
เดี๋ยวทีนี้ ครูนี้ดูก่อนว่าทีนี้ใครที่ทำเสร็จบท จบทุกหน้าของบทที่5แล้วยกมือค่ะ
ผมเหลือหน้า52
ตอนนี้มีของขวัญใช่ไหมทำจนจบหมดแล้วใช่ไหมคะ
ทำหมดแล้วค่ะ
ค่ะ
มีของขวัญมีจิรติการด้วยใช่ไหม มีจริยาภรณ์ด้วยใช่ไหม
ริยาพร
ค่ะ
เพราะว่าคุณครูนี่เข้าเช็คในไลน์กลุ่มอยู่นะคะบางคนยังไม่เสร็จเรียบร้อยนะคะเพราะว่าตอนนั้นคุณครูนี่สั่งให้ทำถึงข้อ10ข้อที่11ยังไม่ได้ให้ทำก็ไม่เป็นไรใครทำไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะให้ของขวัญกับลิลลี่อ่านก่อนนะคะคนที่เสร็จก่อนอ่านก่อนเข้าใจไหมคะ
งั้นเดี๋ยวผมเขียนรอ
โอเคค่ะ ทีนี้เนาะ คุณนี้แชร์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อความเข้าใจเนาะ 1ข้อที่10ใครยังไม่ได้ทำให้เสร็จนะคะ ข้อที่11คัดลายมือด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัด ข้อที่11นี้มันจะยาวมาจนถึงหน้า52นะคะ ใครที่ทำแล้วระหว่างรออ่านนะคะ ให้ระบายสีรูปภาพรอนะคะ คนไหนยังไม่เสร็จให้ลงมือทำเลยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนี้จะปิดหน้าจอตรงนี้แล้วจะฉายสไลด์ให้เพื่อนเราอ่าน เข้าใจไหมคะ ทีนี้นะคะ คนที่1ค่ะ ของขวัญค่ะ คำศัพท์มีอยู่ทั้งหมด 12 คำนะคะ 12 คะแนนนะคะ คนอื่นนะคะ ปิดไมค์ด้วยนะคะ
ค่ะ
คนอื่นปิดไมค์ด้วยของขวัญค่ะ หนูเริ่มเลยลูก
ขบวน ขนม อร่อย สละ สนุก แสดง สนาม สลับ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
โอเคค่ะ เยี่ยมมากของขวัญไประบายสีเพิ่มนะคะ ทีนี้คนต่อไปค่ะ
ค่ะ
คนต่อไปใครลิลลี่หรือใครนะจิรติการ ออมแอมไหมลูก
เออ
ค่ะ
ออมแอม
ออมแอม ออมแอมและลิลลี่นะคะ เอาออมแอมเริ่มค่ะ
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เยี่ยมมากค่ะ
ขบวน ขบวน ขนม อร่อย สละ สนุก แสดง สนาน สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เยี่ยมมากค่ะ คนต่อไปใครจะอ่านต่อคะ
คุณนิขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณนิขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะลูก ใครจะอ่านต่อ เอาอย่างนี้ เดี๋ยวคุณครูนี้จะเรียกชื่อเลยนะคะ พร้อมไหม ถ้าพร้อมแล้ว ใครก่อนดี เอา
เอาลูกครับ
เดี๋ยวเอาปาวรุษก่อนก็ได้ พอปาวรุษเสร็จแล้วครูนี้จะเรียกตามเลขที่นะคะ ปาวรุษครับเริ่ม
ขบวนขนมอร่อย สละ สนุกแสดงสนาม สละ ขยะขยายฉลองฉลาด
ปาวรุษหนูดูคำนี้ก่อน คำนี้อ่านว่าอะไรลูก สลับ
สลับ
โอเคครับ ทำงานต่อนะ เดี๋ยวคุณนี้จะเข้าไปตรวจงานนะคะ ต่อไปปวิชยาค่ะ ไม่ทำอะไรหรอ
ขบวนขนม อร่อย สนุกแสดง สองฉลาด
เก่งมากค่ะ ต่อไปครับณัฐกรครับผม
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เก่งมากครับ ต่อไปณัฐวรินทร์ค่ะ
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เก่งมากค่ะ เยี่ยมยอดเลยนะคะ คนต่อไประมิดาค่ะ
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เยี่ยมมากค่ะ คนต่อไปสุภกฤษครับ สุภกฤษอยู่ไหมครับ งั้นจะข้ามก่อนนะ สุภกิจอย่าเพิ่งออกนะ ฟังเพื่อนก่อนนะครับ เดี๋ยวคุณครูนี่ต้องพาหนูอ่านนะครับ คนต่อไปปุญญวัฒน์ครับ
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เก่งมากเยี่ยมยอดเลย ต่อไปกุลศินีค่ะ
ค่ะ ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สลับ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เก่งมากค่ะ เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปทิชชาภา
ค่ะ ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สละ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาดค่ะ
เยี่ยมมากค่ะ ต่อไปสสิธร
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สระ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เยี่ยมมากค่ะ ต่อไป พุทธิพัฒน์ ก้าวครับ พุทธิพัฒน์อยู่ไหม
อยู่ครับ
เริ่มเลยครับ เปิดกล้องเลยนะครับ คำที่หนึ่ง
เปิดแล้วครับ
ค่ะอะไรครับ
ขบวน
ขบวนคำที่สอง กินทุกวันเลย
ขนม
ขนม ต่อไปกินแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไง อะ อะไร
อร่อย
อร่อยนะคะ เปลี่ยนที่กัน เปลี่ยนที่กันเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ยเปลี่ยนที่กันเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร อ่ะสะกดนะสออะสะพูดตามครูนี้ครับสออะสะ
สออะสะ
อ่ะพูดตามก่อนสออะสะ
สออะสะ
หอลออะบอหลับ
หอ รอบอหลับ
สลับ
สะ
สลับต่อไป สลับและเกิดความเป็นยังไงเล่นด้วยกันหลายๆคน
สนุก
สนุกค่ะคำต่อไปสออะสะดอแองอ
แดง
แดงสะอะไรครับ
แสดง
แสดงต่อไป สะอะไรเนี่ย นออามอ เตะฟุตบอลที่ไหน
นอน
เตะฟุตบอลที่ไหน
สนาม
สนามอีกครั้งหนึ่งอ่านอีกครั้งหนึ่งสนาม
สนาม
ต่อไปครับสออาสาหอลออา หอลออา ออกเสียงครับผิดถูกไม่ว่าตอนนี้กำลังจะแนะนำ คุณครูนี้สะกดให้แล้วก้าวออกเสียงสออะสะ
ละ
หอลออะ
สะ
ละ
ละ
เอาใหม่ออกเสียงใหม่สละ พูดตามครับ
สระ
เราคนละครึ่งนะตอนนี้คุณครูนี้สะกดให้ก้าวออกเสียงถูกผิดคุณครูไม่เคยว่านะคะเราไม่รู้เราถึงต้องเรียนต้องฝึกเข้าใจไหมครับสละอีกครั้งหนึ่งครับสละ ต่อไปครับ
สระ
ขออะค่ะหอยออะ
หะ
ยะ
ยะ
ขยะ
ขยะ
ต่อไปนะครับ ขออะขายออายอ ออกเสียงครับ ขออะขายออายอ
ยอ
ยายออกเสียงยาย
ยา ยาย
ขยาย
ขยาย
ต่อไปชออะชะ ลอองอ
หล่อ
หลอง เก่งมากฉลอง
จะร้อง
ต่อไปชออะชะลออาดอ
ลาด
ลาดอ่านให้เต็มครับชาอะไร
ฉลาด
เยี่ยมมากอ้าวทีนี้12คำนี้ ก้าวสามารถอ่านคำไหนได้เองอ่านเลย มองจอ
ฉลาด
เก่งมากคำต่อไปครับ
ขยะ
ขยะเยี่ยมมากคำต่อไปครับ คำไหนได้อีก
อร่อย
อร่อยถูกต้อง มีคำไหนได้อีก
สนุก
สนุก มีคำไหนได้อีก ขออีกหนึ่งคำขออีกหนึ่งคำครับ แม่ไม่ว่างไม่ว่างแม่สอนอยู่สอนอยู่ มีคำไหนได้อีกครับ คำนี้อะไรเนี่ย อะไรนะครับลูก คำนี้อะไรกินทุกวันเลย
ขนม
ขนมเยี่ยมมากเดี๋ยวต้องฝึกเพิ่มนะครับลูก นี่ล่ะมาคำไหนไม่ได้ต้องฝึกออกเสียงนะคะเราไม่รู้เราถึงต้องมาเรียนเข้าใจไหมก้าว ห้ามอายที่จะออกเสียงเนาะเยี่ยมมาก คนต่อไปค่ะประภาวรีนค่ะเริ่มเลย
ขบวน ขนม อร่อย สลับ สนุก แสดง สนาม สระ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เยี่ยมมากค่ะคนต่อไปค่ะณัฐนันท์ ณัฐนันท์ค่ะลูก
ขบวน ขนม อร่อย สละ สลับ สนุก แสดง สนาม สระ ขยะ ขยาย ฉลอง ฉลาด
เก่งมากค่ะเยี่ยมมากค่ะต่อไปค่ะ ใครยังไม่ได้อ่าน ปุณณัฐพัฒน์ครับณัฐพัฒน์เรือนบุตร ณัฐพัฒน์เสร็จแล้วต่อด้วย
เอา แรก อะไร
ณัฐพัฒน์เสร็จแล้วต่อด้วย
ขาย
กระบวนการ
สุภกิจนะ
ขบวน
ขนม ขนม
ขบวน
อะไร
ขนม
อะไร
อะ
อร่อย
อร่อย
สะกดดี สะอะไร สะ
รออะบอ
สะกด
สะอะไร
สะ
รออะ
กด
สลับ
เอาเสียงหันหน้าหัน
สงับ
สะกดครับ
สลับต่อไปครับ เล่นแล้วเกิดความรู้สึกยังไง
อะไร
สนุก
สนุก สออะสะดอแองอ
อะไรต่อไป อะ
แสดง
แดงเยี่ยมมาก
แสดง
สออะสะนออามอ
ต่อไป สนาม
สนาม
สนามสออะสะลออะ
สะกด
ไม่ใช่
สละ
สะ
ล้ออะ ล้ออะไร
งอ
สะอะไร
สะ
สะ
สะกด
สละ
สงะ
ดูตัวหนังสือให้ดี
สละหนูมองจอด้วยลูกมองจอมาคำไหนไม่ได้เดี๋ยวคุณครู
สะ
จอเนี่ย
บอก
อ
อะไร
ต่อไป
ลออะ
ล้ออะ
นออะ
อะไร
ขะ
ที่ทิ้งอยู่หน้าบ้านอ่ะ
ขยะ
อ่าน
ขยะ
ชัด
ถูกต้อง
ขยะ
ขออะขะยออายอ
ขยะ
อ่านให้ชัด
ขยา
อ่านให้ชัด
ย เก่งมากไม่ต้องอายไม่ต้องอายต่อไป ชออะชะลอองอ
เต็มเสียง
งอง
ฉลอง
ชางอง
ฉลอง
หอนำ
ชางา
ต่อไป ฉลาดทีนี้ขออีกหนึ่งรอบขออีกหนึ่งรอบคำไหนที่หนูอ่านได้เองบอก
งา
อีกหนึ่งรอบพี่
มา
ค่ะอะไรก่อน
คำไหนอ่านได้เองมองที่จอ
เอาอ่านเลยทีละคำ
ช่าง
ให้แรกก่อนคำแรกอะไร ดูจอด้วยดิ
ขะ
บออัว
บวน
อ่านเต็มเต็มเสียง
ขะบวน
ขบวนหนึ่งต่อไปค่ะ
ค่ะอะไรต่อ
ขบวนแล้วเอาคำไหนที่ได้ไหม
ไม่ใช่อ่านไปทุกคำเลย
บอกคำไหนที่ได้ไม่ใช่หรอ
ไม่อ่านทุกคำก่อน
อ๋อ ได้ คำขบวนทำไมมองไม่เห็นอ่ะ ตามปิดเลย มาแล้ว
เออค่ะอะไรต่ออ่านได้ทุกคำเลย
ขบวนขนม
เออ
อะไรนะ
อะไร
อะ
กินแล้วอะไร
อร่อย
เออ
ต่อไปก็
สะ
สะ
ดูจอดูจอสะอะไรลอลิง
สะ สะ
ลออะบอ สะอะไร
สะ
ลออะละละบอ รับ
งับ
สะอะไร
สะ
อ่านดูจอดิ
งับ สะงับ
ต่อไปค่ะ
ต่อไปสะอะไร
อ๋อนอ
เออ
อ
สนุก
เออ
สนุก
เออ
เยี่ยมมากค่ะต่อไปค่ะ
ต่อไป
อันนี้
สะอะไร
สะสะ
นอแอ
ใส่เมสด้วย
นะดอแอ
สะอะไร
สะแดง
เออ
เยี่ยมมากค่ะ
ต่อไป
ส
สะอะไร
ส
นออานานามอสะอะไร
สะ
นออานา นามอ
น้ำ
เออ
สะน้ำ
เออ ต่อไปสะอะไร
สะ
รออะละเฮ้ยเออ สะอะไรรออะ
สะ
รออะ
งออะ
ละ
สะ สะงะ
เอออ่านให้ชัด
ละงะ
เออต่อไป ขะอะไรยออะ
ยออะ
ยออะ
ยออะเอะค่ะ
ขะ เออ ขะอะไรทีเนี้ย
ค่ะ
ยออะ
ยออะ
ยา
ยออะ ยอ
ขะอะไร
ขะยะ
เออ ต่อไป
ขอยออา ยอ
เออ
ยาย
เออ
ขยาย
เออต่อไป ชะอะไร
ชะ
รองอ
งอ
เอออ่าน
ชะงอง
เออ
ชะงาด
เออ ค่อยอ่านค่อยอ่าน
เยี่ยมมาก ไม่ต้องอายนะคะเรียนหนังสือไม่ได้นะคุณครูจะบอกนะคะออกเสียงให้ชัดเลยเราไม่รู้เราถึงต้องเรียนเข้าใจไหมครับถ้าอายแล้วก็จะรู้ช้านะโอเคเยี่ยมมากวันนี้กล้าพูดวันต่อไปก็ต้องให้กล้าอย่างนี้นะครับทุกวันนะ
จอ
ครับ
อ่ะทีนี้ต่อไป นะคะเดี๋ยวขออนุญาตแป๊บนึง